ถ้าเทียบวิดีโอมัน
ถ้าเราต้องการเสียงที่มีคุณภาพเพื่อนำไปทำคลิปวิดีโอก็ดี หรือบันทึกเสียงร้องเพลง เราจะทำไงเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงเทียบเท่ากับห้องบันทึกเสียงขนาดมาตรฐานครับ แต่ว่าเราทำด้วยในราคาประหยัดอุปกรณ์บ้านๆครับ วันนี้ผมมาแนะนำครับมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ง่ายๆที่เรานำมาต่อพ่วง เพื่อนำเสียงไปบันทึกในคอมพิวเตอร์อย่างมีคุณภาพนั้น อันดับแรกคือไมโครโฟนครับ ลำดับต่อไปก็คือมิกเซอร์หรือเครื่องผสมเสียง อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณอนาล็อกจากมิกเซอร์ให้เป็นสัญญาณดิจิตอลเพื่อไปบันทึกในคอมพิวเตอร์นั่นก็คือ Audio Interface ครับ แต่มิกเซอร์รุ่นใหม่บางรุ่นมี Audio Interface ในตัว เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้รุ่นนี้นะครับ แต่วันนี้ผมมีมิกเซอร์รุ่นอนาล็อกผมก็จำเป็นจะต้องใช้ Audio Interface นะครับ เราไปดูกันว่าเรามีวิธีการต่อพ่วงอย่างไร ไปเลยครับ เราต่อสายไมโครโฟนคอนเดนเซอร์เข้ากับมิกเซอร์ครับ สรุปว่าอุปกรณ์กำเนิดเสียงทุกชนิดเราต่อเข้ามิกเซอร์ครับ สายสัญญาณที่จะต่อพ่วงเอาเสียงเพลงหรือหรือแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆ จากโทรศัพท์เพื่อที่จะเข้ามิกเซอร์นะครับ เราเข้าใน Line Studio นะครับ Stereo นะครับ ส่วนอันนี้เราก็จะไปต่อพ่วงกับโทรศัพท์ครับ สายสัญญาณที่เราจะนำเสียงที่ผ่านการ mix เรียบร้อยแล้ว เอาไปผ่าน Audio Interface นะครับ เสียบในช่อง Audio Out เป็น Main สายสัญญาณคู่นี้นะครับ ปลายสายก็จะเข้าในช่อง Input ของ Audio Interface อันนี้เสียบ Headphone หูฟัง ด้านหลังเราต่อสาย ยู เอส บี เพื่อไปเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ วิธีการต่ออุปกรณ์เข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อทำการบันทึกเสียง และให้ได้คุณภาพเสียงเทียบเท่ากับห้องบันทึกเสียงมาตรฐาน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ มีแค่มิกเซอร์ Audio Interface ไมโครโฟน หลังจากนั้นเราต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์ และเราก็ใช้ซอฟต์แวร์ในการบันทึกเสียงเป็นลำดับต่อไป แต่ถ้าเราต้องการที่จะ recheck เสียง เราก็ต้องมีลำโพงมอนิเตอร์อีกหนึ่งตัว เราก็มาต่อพ่วงกับ Audio Interface เราก็จะสามารถ recheck หรือตรวจสอบคุณภาพเสียงที่เราบันทึกไปแล้วนั้นว่าโอเคตามที่เราต้องการหรือไม่ แต่วันนี้ยังขาดอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสตางค์ก่อนค่อยไปซื้อ <laughs> แล้วก็ ทั้งหมดนี้เป็นอุปกรณ์พื้นฐาน แต่ถ้าเราใช้มิกเซอร์ที่เราซื้อใหม่รุ่นใหม่ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ audio interface ก็ได้ เขาจะมีมิกเซอร์รุ่นที่มี interface ในตัว แต่ผมไปศึกษาและถามผู้รู้ที่อยู่ในวงการเครื่องเสียงและห้องบันทึกเสียงแล้ว เขาบอกว่าเรามี interface แยกออกมาต่างหากจะดีกว่า คลิปหน้าจะมาลองบันทึกเสียงกันดูว่า แบบบ้านๆแบบนี้คุณภาพเสียงเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ